ต้นกำเนิดนาฏศิลป์ไทยถือกำเนิดขึ้น จากวัฒนธรรมของชนชาติทมิฬโบราณ ทางตอนใต้ของอินเดียนับพันปีมาแล้ว โดยจำลองจากท่าไร่รำกรณะ หนึ่งร้อยแปด จากประติมากรรมท่านาฏยศาสตร์ ตานทวัตในวิหารนาตาจันโกยิน หรือจิตัมปรัม รัฐมินนาทู เพื่อสักการบูชาพระอิศวรศิวนาฏราช หรือเทพเจ้าแห่งการระบำ ทว่าการวิวัฒนาการนาฏศิลป์ไทย ลบเลือนอัตลักษณ์ของนาฏศิลป์ ดินแดนต้นกำเนิดจนกลายเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของนาฏศิลป์ไทย แม้แต่เครื่องดนตรีและเพลงอินเดีย จีน มลายู มอญ ขอมอ และพม่า เมื่อเข้ามามีอิทธิพลล้วนถูกปรับปรุง วิวัฒนาการจนเกิดความประณีตวิจิตรในแบบไทย แตกต่างจากชนชาติอื่น ไทยเราได้รับ ศิลปะวิทยาการทางนาฏศิลป์มาจากอินเดีย และดูเหมือนอินเดียจะเป็นแหล่งก่อกำเนิด วัฒนธรรมทุกสาขาในโลกนี้ด้วย หลักฐานที่ค้นพบและเกี่ยวข้องกับการกำเนิดนาฏศิลป์ไทย เช่น ปูนปั้นท่าลิตาอายุสมัยทวารวดี ค้นพบที่เมืองโบราณโคกไม้เดน จังหวัดนครสวรรค์ ดินเผาทรามอันจิตอายุสมัยทวารวดี ค้นพบที่เมืองโบราณจันเสน จังหวัดนครสวรรค์ ดินเผาทจตุระอายุสมัยทวารวดี ค้นพบที่เมืองโบราณบ้านคูบัว จังหวัดราชบุรี และเทวรูปท้าวยำสิตอายุสมัยลพบุรี ค้นพบที่ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เหล่านี้ล้วนเป็นนาฏยภาษาหรือภาษานาฏศิลป์ที่ได้ รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดีย สมเด็จเจ้า ฟ้ากรมพระยานิสรานุวัตรวงศ์ทรงกล่าว คำโบราณ เรารำทำเพลง เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ไว้ว่า อันว่าการรำนั้น ชั้นแรกก็เป็นแต่เต้นแรงเต้นแฉ่งไป ตามธรรมชาติอันความดีใจบันดาลให้เป็นไป ต่อมาเมื่อมีความฉลาดขึ้นก็จัดเต้นรำนั้นให้มีจังหวะพร้อมๆกัน แล้วดัดท่าให้งดงามแล้วประกอบให้เป็นเรื่องเป็นราวตามที่กวีคิดแต่งให้จึงสำเร็จเรียบร้อย เป็นระบำเป็นโขนละคร อย่างทุกวันนี้ พัฒนาการผ่านยุคสมัยต่างๆ สมัยสุโขทัย มีหลักฐานปรากฏในศิลาจารึกถึงการละเล่น พื้นบ้าน เช่น เต้น รำ ฟ้อน ระบำ สมัยอยุธยา มีการจัดระเบียบแบบแผนการแสดงชัดเจนขึ้น มีทั้งละครชาตรี ละครนอก และละครใน ซึ่งเป็นต้นแบบของละครรำในปัจจุบัน สมัยรัตนโกสินทร์ มีการรวบรวมตำราท่ารำแม่บทไว้เป็นหลักฐาน ตั้งแต่รัชกาลที่ หนึ่ง และพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนเป็นรูปแบบนาฏศิลป์ไทยที่เห็นในปัจจุบัน